เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ เดือนเขาค้อนะคะ ก็ผู้แนะนำก็ อ่า อาร์ตสบายใจค่ะ <laughs> ก็วันนี้เดือขอขอบคุณที่ให้โอกาสที่เดือมาได้มันแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเดือเคยกิน อ่าเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะคะ ก็เดือเคยกินกาแฟตัวอื่นมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนที่กินข้าวแล้วก็ กินข้าวดื่มมากเลยประ บางทีก็ประมาณสองสามทุ่มอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกินแล้วก็กินตัวอื่นมานี่ก็ อ่าบันบันวานตื่นมาท้องเราก็ยังใหญ่อยู่เนาะแล้วก็ท้องนี่กินกินตัวนี้ไปแล้วมันโล่งโล่ง อ่าท้องมันจะแบบมันสบายใจกว่าสบายกว่าตอนที่ยังไม่เคยกินแต่พอเดี๋ยวมาใช้ตัว
อ๋อ
อ่า กาแฟสตาร์เลชชี่เนี่ยมัน รู้สึกว่าเดี๋ยวกินข้าวดึกด้วยนะคะแล้วก็นอนดึกแต่ว่ารู้สึกว่าไขมันที่เป็นก้อนๆที่อยู่ในหน้าท้องอ่ะมันมันจะบานเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยุบลงเยอะ
บางเยอะคือลดลงใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ <laughs> ลดลงเยอะเลยแล้วก็
<laughs>
<coughs> สบายกว่าตัว
โอ้โห
ริ้วเลย เบา
โอ้ใช้ใช้ไปกี่กล่องใช้ใช้กี่กี่ซองคะพี่คะที่ลดลง
ตอน ก็ตอนตอนที่เดือนกินน่ะเดือนกินสองกล่องแต่ว่าไม่ได้กินติดต่อกันนะคะกินกินอยู่อยู่บางทีวัน
อ๋อค่ะ
วันกิน ซองนึงบางทีก็กินสองซอง เที่ยงกับอ่าเช้าหรือบางทีก็ อ่าวันเว้นวันนึงบางทีค่อยมากินอย่างเนี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันยุบดีมากค่ะ
โอ้คิดเป็นกิโลนี่สักสองกิโลได้ไหมคะสองกล่องเนี่ย
ก็ได้ค่ะได้ประมาณเกือบเอสามโล
โอ้โห เห็นไหมคะ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
โอ้สามโลอ่า
พอ ค่ะ พอเดือกินไปแล้วมันจะปวดตรงตรงหน้าผากนี่ตรงผ่าไปด้านหลังนะปวดตุ๊กตุ๊กตุ๊กเหมือนเส้นมันจะแตกเหมือนอะไรนะ เดี๋ยวก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเคยกิน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเคยกินตัวอื่นมาแล้วมันโล่งๆเนาะมันมันไม่ปวดหัวโล่งๆทำไมมากินตรงเนี้ย กินไปประมาณสองสามวันทำไมมันมันปวดแล้วก็ค่อยๆเอามือนวดนวดนวดไปข้างหลังเหมือนเหมือนเส้นมันจะแตกและปวดมากด้วยนะ ก็ตกใจเหมือนกันก็คิดว่าเอ๊ะ เป็นเพราะอะไรหรือว่ากินกาแฟตัวนี้เป็นหรือเปล่า พอพาไปสองสามวาก็เบาเนาะไม่มีอาการอะไรอีกเลยแล้วก็ตาที่ที่เป็นต้นเนี้ยเยอะๆมันมันก็ขาดออกมาด้วยค่ะทาให้ตานี่ใสขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแปลว่าต้อเนื้อเนี่ยคือเขาเรียกมันหดตัวลงตาสว่างขึ้นใช่ไหมคะอ่า
ใช่
แปลว่าแล้วแล้วแล้วระหว่างทานกาแฟดื่มน้ำไหมคะจิบน้ำไปด้วยนะเพราะร่างกายมัน burn อ่ะมันเผาผลาญเนาะไอสิ่งที่ปวดหัวไม่มีอะไรค่ะเราดื่มน้ำไปนะค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงเดือนเป็นคนที่
ต่อเลยค่ะพี่
ไม่ไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยกินน้ำแล้วบางที
อ๋อ
วันหนึ่งวันหนึ่งบางทีไม่ได้กินน้ำเลยก็มีนะคะแล้วกินน้อยด้วย
<laughs> ต้องจิบค่ะต้องจิบพี่จ๋าต้องจิบนะเออมันจะช่วยทำให้ร่างกายปรับความสมดุลระบบเผาผลาญก็ทำงานก็ดึงไขมันเก่าออกไปมันต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยเอาพี่ต่อเลยจ้ะเดี๋ยวเวลาเราได้ห้านาทีเนาะโอ้ดีใจมากๆเลยเอาพี่ต่ออีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ แล้วก็ถ่ายดีมากเลยก็โอ้
ว้าว
แล้วก็รู้สึกว่าเออที่ชาชามือชาเท้าอะไรมันก็ช่วยได้
ค่ะ ชามือชาเท้าก็ดีขึ้นเนาะค่ะ
เดี๋ยวก็เชื่อมากว่าโอ้บอโอกาสเนี่ย ที่มาตรงเนี้ยคิดว่ามันต้องดีแน่ๆเลยแต่ตอนแรกเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ลงกาแฟเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเนาะแค่กาแฟมันจะไปได้หรือเปล่า แต่พอเดี๋ยวมันลงกาแฟปุ๊บทำให้มั่นใจขึ้นนะคะก็เดี๋ยวก็มาฟังเช้ากับเย็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวก็เลยปิดโกสตาร์ไปเลยแล้วก็อ่าตอนนี้ก็
ค่ะ ว้าว ว้า วโอ้โหค่ะ
ตอนนี้ก็มีคนที่สมัครเข้ามาก็เจ็ดสิบสองคนเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีจริงๆค่ะคิดว่าอ่าโอกาสนี้
โอ้
จะไปได้ดี ดีมากเลยค่ะถ้าเรามาทาตรงเนี้ยคิดว่าบอสโอกาสเป็นผู้ที่เราศรัทธาและเราเชื่อมากจริงๆแล้วก็
โอ้โหความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะแล้วผลิตภัณฑ์ก็ดีด้วยอ่า
คิดว่าถ้าทำจริงเนี่ยต้องได้จริงแล้วก็ถ้าคนที่ไม่รู้หนังสือก็คิดว่าก็ต้องทำได้อะแต่ถ้าคนรู้หนังสือนี่ยิ่ง ไปได้ดีมากเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มัน
ค่ะ
สมัครง่ายทำอะไรง่ายหมดค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอแชร์ประสบการณ์นี้นะคะ
ค่ะ พี่ขา